สวัสดีครับเช้าวันพุธนะครับผมวันที่สองนะครับเดือนตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องศรีกรุงชาแนลนะครับผม วันนี้นะครับผม ตอนเช้าๆนะครับ ก็ จะพาเพื่อนๆนะครับผมเนาะ เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะครับ พามารอบนะครับชมวิวชมบรรยากาศนะครับผมเนาะ <coughs> ชมถนนโล่งๆนะครับ สายคูขันไปศรีสะเกษนะครับผมเนาะนะครับ เส้นทาง คูขันไปศรีสะเกษนะครับ <coughs> วันนี้ก็พาลูกลูกน้องนะครับเนาะ พาลูกน้องนะครับ เอาข้าวมา <coughs> ส่งให้ลูกค้านะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับมีรถ นะครับก็ มากลับรถนะครับกลับรถเนาะเติมน้ำมันแล้วก็กลับรถนะครับก็จะเอาข้าวไปส่งให้ลูกค้านะครับผมเนาะ <coughs> นะครับถ้ามุ่งหน้าตรงไปแบบนี้นะครับเนาะ นะครับ ก็จะเข้าคูขันนะครับมุ่งหน้าตรงไปเลยนะครับ นะครับ เส้นทางสายคูขันไปศรีสะเกษนะครับ หรือศรีสะเกษไปคูขันนะครับนะครับ ไปได้ทั้งสองทางนะครับผมเนาะก็จะไปคูขันหรือจะไปศรีสะเกษได้นะครับผม <laughs> แล้วแต่ ทุกท่านจะไปนะครับ <coughs> รอชมวิวกันนะครับผมเนาะชมบรรยากาศชม ท้องฟ้าสวยๆนะครับผม ชมถนนโล่งๆนะครับทุกท่าน วันนี้บรรยากาศดีนะครับผมวิวก็สวยนะครับผมเนาะนะครับถนนก็โล่งนิดหนึ่งนะครับท้องฟ้าก็เป็นครึ้มๆยังไม่มีแดดสักเท่าไหร่นะครับก็ ก็ ไม่ถึงครึ้มมากนะครับผมเนาะนะครับ แต่ก็ ช่วงเช้ายังไม่มีแดดนะครับผมเนาะ คิดว่าน่าจะไม่ไม่ตกหรอกครับผมเนาะแต่เมื่อคืนเห็นแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ หายไปเลยนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับกลับรถแป๊บหนึ่งนะครับ รถเยอะนะครับช่วงเช้าๆนี้ครับผม ช่วง วันพุธนะครับ เยอะนิดหนึ่งนะครับทุกท่าน เราไป กลับเลยไม่ได้นะครับผมเนาะเพราะว่ารถมานะครับรถเยอะมาก อันตรายนะครับ รถเยอะนิดหนึ่งนะครับช่วงเช้าเนาะนะครับ สวนกันไปมาเลยนะครับ เราชมวิวสักนิดหนึ่งนะครับผมเนาะ <coughs> เส้นทางสายเดิมเดิมนะครับ เป็นทาง อันนี้ไปบ้าน พลดวนนะครับพลดวนเนาะนะครับสายประจำนะครับผม ไปบ้านพลดวนนะครับทุกท่าน อันนี้เป็นรถส่งแก๊สนะครับส่งแก๊สนะครับ นี่บรรยากาศดีอยู่นะครับแต่ว่า ยังไม่มีแดดนะครับท้องฟ้าก็ นิดๆนะครับครึ้มๆนิดๆนะครับ บรรยากาศดีท้องนาสวยนะครับ สวยธรรมชาติไปหมดเลย ช่วงนี้ก็ไม่ไม่ได้ค่อย ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์สดนะครับเนาะนะครับ จะลงคลิปนะครับ <coughs> ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจหัวใจทุกทุกดวงนะครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับให้เราได้เดินสู้กันต่อไปนะครับถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลเราก็ต้องเดินสู้กันต่อไปนะครับผมเนาะนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ผมก็จะขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังขอให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขนะครับความเจริญนะครับ <coughs> คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมมุ่งมั่นนะครับผมปรารถนานะครับผมในหน้าที่การงานนะครับ <coughs> ขอให้ทุกทุกท่านนะครับ จงร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บจะจนนะครับรวยๆกันทุกทุกท่านเลยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับผมเนาะ <coughs> แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ผมก็จะขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ